สเกิร์ตที่มาจาก โรงงานโตโยต้ามันจะมีข้อดีหลายประการด้วยกันนะครับอาทิเช่นตัวชิ้นงานเนี่ยมันจะเบาทนทานนะครับเพราะว่าทำจากวัสดุ ABS อย่างดีทนความร้อนด้วยนะครับชิ้นงานเขาจะบางกระชับไปกับตัวบอดี้รถยนต์ด้วยนะครับสนใจชุดนี้ก็ติดต่อ บอกผมได้เลยนะครับ
นี่คือการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะทำคลิปนะครับ
อ่านแล้วเหรอ
อัดแล้ว
สวัสดีครับ พบกับเหลียงโตโยต้าพาทัวร์นะครับเป็นประจำที่ช่องโตโยต้าพาทัวร์และเพจเหลียงโตโยต้าป้ายแดงนะครับผมสามารถค้นหาเหลียงใน Facebook ก็ได้นะครับ ตอนนี้มีช่องทางใหม่เพิ่มเติมนะครับใน TikTok นะครับก็จะเป็นโตโยต้าพาทัวร์ภาษาอังกฤษนะครับผม วันนี้เหลียงจะพามาดูรถ4ประตูตัวเตี้ย Z Edition นะครับคันนี้เลยนี่ เป็นเกรด Mid นะครับเกรด Mid MID เนี่ยเป็นเกรดท็อปสุดของ Revo Z Edition แล้วนะครับผม สังเกตดูเกรด Mid คันนี้เป็น4ประตูนะนี่เป็น4ประตู นะครับ ถ้าเป็น4ประตูนี่คือท็อปสุดของตัวเตี้ยแล้วไม่มีแพงกว่านี้แล้วฟังก์ชันของเขาที่สังเกตชัดเจนเลยนะไฟหน้าจะเป็น LED Light Guiding แบบนี้นะครับไฟใหม่ๆแบบนี้เขาเรียกว่า LED Light Guiding ผมเปิดให้ดูอ่ะ เนี่ยไฟเลี้ยวก็สวยนะครับ แล้วก็ Light Guiding ก็สวยนะฮะแล้วก็มีไฟโคมไฟท้ายด้วยนะฮะเดี๋ยวพาไปดูโคมไฟท้ายสวยๆเลย โคมไฟท้ายก็จะเป็น LED Light Guiding เช่นกันนะครับนี่ไฟส่องสว่างกลางคืนยิ่งสว่างนะตรงนี้เป็นเลข3เลยนะครับกลางคืนยิ่งสว่างนะ นอกจาก ไฟหน้าไฟท้ายแล้วนะครับยังมีด้านในเดี๋ยวพาชมด้านในมา นี่ สังเกตที่พวงมาลัยครับพวงมาลัยจะเป็นหุ้มหนังนะครับทั้งชุดเลยทั้งวงเลยเป็นหุ้มหนังนะครับนี่มีด้ายสีเทาอ่อนเดินด้วยนะครับจับถนัดมือนะครับแล้วก็ให้ความรู้สึกสปอร์ตมากนะครับเวลากำเวลาจับนะครับ ให้ความกระชับด้วยนะครับมันจะจับกระชับแล้วก็แน่นนะครับ สังเกตดูที่พวงมาลัยครับจะมีฟังก์ชันปุ่มกดปรับเครื่องเสียงฝั่งนี้นะครับรับวางโทรศัพท์ผ่านบลูทูธนะครับแล้วก็จะมีฟังก์ชันปุ่มควบคุมข้อมูลแสดงข้อมูลการขับขี่ด้านนี้ด้วยนะครับซึ่งจะมีเฉพาะในเกรด Mid เท่านั้นนะครับรวมถึงหัวเกียร์ก็หุ้มหนังนะ นี่หัวเกียร์ก็หุ้มหนังนะครับเห็นไหม แต่เครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียง ตัวเครื่องเสียงกับตัวระบบเครื่องปรับอากาศเนี่ยยังเหมือนเกรด Entry นะครับเหมือนกัน เบาะผ้าเหมือนเดิมนะครับ ในเกรด Mid ก็ยังเป็นเบาะผ้าไม่ใช่เบาะหนัง นะครับลองดูข้างหลังเปิดข้างหลังดู เห็นไหมเป็นเบาะผ้าเหมือนเดิมนะครับจะเป็นเกรด Entry หรือเกรด Mid ถ้าเป็นตัวเตี้ยเนี่ยเป็นเบาะผ้าหมดเลยนะครับมองเห็นไหม โอเค คันนี้ราคา 765,000 ได้แบบนี้เลยนะครับ เครื่องเสียงของตัวเตี้ยนะครับ ทุกรุ่นอย่าลืมว่าสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือผ่านการเสียบสายนะครับ ใช้เป็น Android Auto นะครับ หรือว่า Apple CarPlay ก็ได้นะครับ มันจะสามารถใช้เป็น Navigator แผนที่นำทางได้ทุกรุ่นนะครับใน Revo นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Z Edition หรือตัวสูงก็ตามนะครับ แล้วก็ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ และที่สำคัญ Revo ทุกรุ่นนะครับ มีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Toyota T-Connect นะครับ สามารถมองเห็นตำแหน่งรถยนต์นะครับ Revo เนี่ยผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะครับ ทุกเกรดทุกรุ่นทุกคันเลยนะครับ คันนี้จริงๆผมจะพามาดูชุดแต่งรอบคันนะครับ ชุดแต่งรอบคันนี่ สังเกตดูด้านหน้านะ ชุดแต่งตัวนี้นะครับ เป็นชุดแต่ง Razer นะครับ Razer มันไม่ได้มากับรถนะ ตัวนี้ต้องสั่งติดตั้งเพิ่มนะครับ Razer คันนี้สั่งติดตั้งสเกิร์ตหน้านะครับ ชุด Razer แล้วก็มีด้านข้างด้วยนี่ด้านข้างด้วยอย่างนี้เห็นไหมครับ ด้านข้างยาวๆยาวมานี่เลย นะครับ ยาวมานี่เลย ด้านข้างจะมี2ชิ้นนะ มันจะมีบริเวณตัวถังบริเวณห้องโดยสารนะครับ แล้วก็บริเวณกระบะด้วยนะ มันแยกชิ้นกันเห็นไหมครับ แยกชิ้นกัน แต่ชุด Razer ตัวนี้นะครับ มันจะไม่มีแก้มก้นตรงนี้ ชุด Razer จะไม่มีแก้มก้นตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นของยี่ห้ออื่นที่ไม่ใช่ของโตโยต้านะครับอย่าง BM Sport S Sporty อย่างเงี้ยมันจะมีแก้มก้นมาให้ แล้วแต่คนชอบนะ แต่ถ้าเป็น Razer เนี่ยของ Toyota Motor เลยเนี่ยมันจะไม่มีแก้มก้นนะครับ แล้วก็ชุด Razer เนี่ยจะมีด้านท้ายด้วยนะ ชุด Razer จะมีด้านท้ายด้วย แต่ว่าคันนี้ลูกค้าบอกว่าเขาจะเอารถไปใช้งาน ก็เลยไม่ได้สั่งติดตั้งตัวสเกิร์ต เสริมท้าย นะครับ ก็ปล่อยโล่งๆแบบนี้นะครับ เพราะลูกค้าเขาบอกว่าจะเอารถไปใช้งานนั่นเองนะครับ จริงๆแต่งแค่นี้ก็สวยแล้วนะ สเกิร์ตข้างกับสเกิร์ตหน้าก็สวยแล้วนะครับ ชุด Razer ตัวนี้ก็ ราคาถือว่าไม่แพงมากนะครับ ราคาอยู่ในหน้าเว็บเนี่ยถ้าเกิดเป็นสเกิร์ตหน้านะครับ สเกิร์ตหน้าอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทนะครับ ส่วนสเกิร์ตข้างนะครับ ทั้งสองข้างรวมกันเลยนะ 6,000 กว่าบาท ก็เฉพาะ 3 ชิ้นซ้ายขวาแล้วก็หน้าเนี่ยก็10,000 กว่าบาทนะครับ สั่งติดตั้งได้เลย ติดตั้ง ที่โชว์รูมนะครับ ก่อนออกรถจะได้รับประกันพร้อมตัวรถนะครับ อย่างชุดสเกิร์ตชุดนี้ก็จะได้การรับประกัน 3 ปีหรือแสนกิโลไปด้วยพร้อมตัวรถนะครับ รีโวปัจจุบันนี้จะมีส่วนที่ขยาย warranty การรับประกันแล้วนะครับอย่างเช่นตัวเครื่องยนต์ระบบเกียร์ระบบส่งกำลังนะครับ จะขยายรับประกันเป็น 5 ปีหรือ150,000ด้วยนะครับ มีอธิบายไว้ในคู่มือการรับประกันนะครับ ลูกค้าลองเปิดอ่านดู แต่ที่สำคัญนะครับ ลูกค้าอย่าลืมนำรถเข้าเช็คระยะ ที่ศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศตามระยะทุกๆ 6 เดือนหรือทุก 10,000 กิโล มิเช่นนั้นถ้าเราไม่เอาเข้าเช็คตามระยะเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการ warranty นะครับ การรับประกันคุณภาพสินค้าเนี่ยมันจะไม่ได้ศูนย์บริการมีสิทธิ์ปฏิเสธการเคลมได้ในอนาคต ถ้าเราไม่เอารถเข้าเช็คศูนย์ตามระยะที่เขาแจ้งมา 6 เดือนหรือ 10,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนเอาเข้าได้เลยนะครับ สำหรับโปรโมชั่นแล้วกันสำหรับโปรโมชั่นนะครับนิดนึงแถมให้โปรโมชั่นตอนนี้นะครับอย่างคันนี้ก่อนคันนี้ลูกค้า ติดตั้งสเกิร์ต3ชิ้นเนี้ยจ่ายตังค์เองนะผมไม่ได้แถมนะครับแต่ผมไม่ได้ขายแพงนะเพราะว่าผมเอาวงเงินโปรโมชั่นเนี่ยไปลงที่ตัวค่างวดและดอกเบี้ยนะครับคันนี้ลูกค้าดาว 25% ผ่อน4ปีนะครับขอดอกเบี้ย 0% ไปเลยคันนี้จัดให้เลยนะครับดอกเบี้ย 0% นะครับหรือถ้าลูกค้าบางท่านบอกว่าอยากจะเก็บเงินไว้ลงทุนนะครับไม่อยากใช้เงินดาวเยอะผมมีโปรโมชั่นอีกตัวหนึ่งนะครับแยกออกไปเลยนะอันนี้ดาว 9,000 นะครับ ไม่ต้องใช้ผู้ค้ำนะ ผ่อนยาวๆ72งวด84งวดนะครับดอกเบี้ยถูกๆดอกเบี้ย2กว่า3กว่าก็ทำได้นะครับถ้าผ่อน72งวดเนี่ย72งวด6ปีดอกเบี้ย2กว่าเองดาว 9,000 นะ แล้วก็ผ่อน84งวดก็3ต้นๆนะครับเช็คกันเข้ามาแต่โปรโมชั่นนี้มีเงื่อนไขนิดนึงคือลูกค้าต้องมีรถยนต์คันเก่านะครับรถยนต์คันเก่าต้องยังอยู่ด้วยนะอย่าเพิ่งขายนะครับจะผ่อนหมดแล้วนะครับหรือยังผ่อนอยู่คือต้องมีรถยนต์คันเก่าถึงจะใช้สิทธิ์โปรโมชั่นตัวนี้ได้นะครับรถคันเก่าผ่อนมาแล้ว2ปีขึ้นไปนะครับหรือปิดไฟแนนซ์แล้วนะครับ ลูกค้า ต้องมีประวัติการเช่าซื้อหรือว่าที่เรียกว่ามี NCB นะครับไม่เคยมีประวัติล่าช้าหรือว่าติดแบล็คลิสต์มีการนำเงินเดินบัญชีตลอดตามรายได้นะครับรายได้ขอเป็น2เท่าของค่างวดรถใหม่เป็นรายได้ที่หักภาระแล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายคืออย่าเซ็นไฟแนนซ์ที่อื่นมาก่อนนะครับขอแค่เซ็นที่เราที่แรกพอนะครับอย่างเงี้ยจบเลยนะครับติดต่อเข้ามาเลยถ้าต้องการติดต่อเหลียงนะครับ ใต้คลิปจะมีลิงก์ไลน์ลิงก์ Facebook นะครับแล้วก็มีลิงก์ TikTok ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามช่องเหลียงให้ด้วยนะครับแล้วผมจะนำของดีมาฝากอีกนะครับรอชมของดี EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ